ต่อมานะคะ รายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมหัวข้อที่ สาม นะคะ โอนปิดภาษีซื้อภาษีขายดูตัวเลขจากรายงานภาษีซื้อและภาษีขายนะคะ เราจะเข้าที่รายงานภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ เราจะเข้าที่รายงานภาษีรวมยื่นเพิ่มเติมนะคะ เราจะแก้ตรงนี้เป็นเดือนหนึ่ง ทับห้าเก้าถึงหนึ่งทับห้าเก้านะคะ กดโอเคค่ะ กด print ค่ะ ก็จะขึ้นยอด จำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มให้เรานะคะ สามหมื่นแปดสิบห้า ขอโทษค่ะ สามพันแปดสิบห้าจุดหกศูนย์ นะคะ กด Escape ออกค่ะ กด Cancel นะคะ จากนั้นเราก็มาดูที่รายงานภาษีซื้อบ้างนะคะ เข้าที่รายงานภาษีซื้อรวมยื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นช่วงเดือนนะคะ แล้วก็มาแก้ตรงนี้เป็นเดือนหนึ่งค่ะ ปีห้าเก้าเหมือนเดิมนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็ กดปริ้นค่ะ ก็จะขึ้นจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่ม จำนวนภาษีนะคะมาให้เรา สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะคะ กด Escape ออกค่ะ จากนั้นเราก็จะไปเข้าที่ ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ ขอโทษค่ะ กด Cancel ค่ะ เข้าที่ Workflow ค่ะ ลงรายวัน Voucher นะคะ จะเป็น จี เจ สมุดรายวันทั่วไปนะคะ ถูกต้องนะคะ กดโอเคค่ะ ทำการเพิ่มนะคะ ตรงนี้เราจะใส่เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ห้าเก้า ค่ะ ตรงรายละเอียดนี้เราจะ กรอกว่าโอนปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขายนะคะ แล้วก็ตรงช่องชื่อบัญชีตรงนี้นะคะ เราจะใส่ว่าภาษีขายค่ะ กด Enter นะคะ ก็จะขึ้นรหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ นะคะ เราจะเดบิตจำนวนเงิน สามพันแปดสิบห้าจุดหกศูนย์ รายการที่สองนะคะ เราจะใส่ เจ้าหนี้สรรพากรค่ะ เรามาใส่รายการที่สามก่อนนะคะ เป็นภาษีซื้อค่ะ ภาษีซื้อนะคะ เราจะใส่ที่เครดิตนะคะ สี่เจ็ดแปดแปด นี่นะคะ แล้วก็เจ้าหนี้สรรพากรตรงนี้เราจะใส่ที่เดบิตนะคะ เป็น เอฟ สอง สมดุลนะคะ จากนั้นกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กด Escape ออกนะคะ นี่ก็จะขึ้นรายการขึ้นมาให้เราแล้วนะคะ